จากการที่ได้นำเสนอไปในคลิปก่อนๆนะครับก็คือได้ เปลี่ยนปลอกลูกแหวน จาก อี ที เก้าสิบห้า มาเป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบห้า ปรากฏว่า กำลัง แรงขึ้น เป็นที่น่าพอใจแต่ปัญหาที่พบก็คือ การหมุนสตาร์ทเครื่องค่อนข้างยาก เพราะว่า แรงส่งของล้อช่วยแรงตัวเดิม ไม่สัมพันธ์ กับกำลังอัดในห้องเครื่องที่เพิ่มมากขึ้นจึงทำให้สตาร์ทยาก หากจะเปลี่ยนเป็นล้อช่วยแรงของ อี ที หนึ่งร้อยสิบห้า ก็มีจำหน่ายในราคา สองพันแปดร้อย บาท รวมค่าส่งอีก ห้าร้อย คิดว่า ยังค่อนข้างจะแพง จึงได้นำ ล้อช่วยแรงที่ได้จากร้านของเก่า มาตัดเป็นวงแหวน ด้วยลูกหมู แล้วนำประกบเข้าไป จากนั้นก็ได้ทดสอบการสตาร์ทด้วยมือหมุนก็ปรากฏว่า สตาร์ทง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก ส่วนการสตาร์ทด้วยระบบไฟฟ้านั้นไม่มีปัญหา สตาร์ทสะดวกสบายเหมือนเดิม ในคลิปนี้นะครับก็จะได้มาทดสอบ ในการดันดิน ครับว่าจะมีกำลัง มากพอหรือไม่ โดยการ ดันดิน ที่เป็นลักษณะดินลูกรังนะครับเพื่อ ปรับพื้นที่บริเวณคอสะพาน ครับเพื่อให้การสัญจรไปมา สะดวก ก็มาทดสอบดู นะครับ จากการทดสอบในการดันดิน นะครับก็รู้สึกว่า กำลังแรงมากขึ้นกว่าเดิม นะครับ เพียงแค่เดินเครื่อง เบาๆถึงปานกลาง ก็สามารถดันได้โดยสะดวก ครับไม่เหมือนตั้งแต่ก่อน แต่ก่อนที่ยังไม่ได้แปลงเครื่อง และยังไม่ได้เพิ่มน้ำหนักเข้าไปที่ล้อช่วยแรง เวลาเราดันดิน ก็ต้องเร่งเครื่อง ในรอบค่อนข้างจะสูง ถึงจะดันดินไปได้ แต่ณขณะนี้ รู้สึกว่า ไม่ต้องเร่งเครื่องมาก ก็มีพละกำลัง มากเกินพอ ก็สรุปว่า มีกำลังแรง พอใช้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีเหมือนรถไถใหญ่นั้นก็ต้องทำใจหน่อย เพราะว่า ยังไงมันก็ยังเป็นรถเดินตามวันยังค่ำนะครับปัญหาที่พบก็คือ ค่อนข้างจะช้าเวลาถอยหลังนะครับไม่ทันใจ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้ก่อน ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามา ให้กำลังใจในช่อง YouTube รถไถวัยเกษียณนะครับ เราก็จะ ทำไป ทดสอบไป นะครับ ปัญหา ที่พบนะครับ ก็จะปรับแก้เพื่อให้ได้ สิ่งที่ ดีขึ้น แล้วก็เอื้อประโยชน์ต่อการใช้งาน นะครับ เป็นการพัฒนา ทรัพยากรที่เรามีอยู่ ให้มีคุณภาพและนำมา ใช้ประโยชน์ ในงานเกษตร ไม่ว่าจะเป็นงานไถงานดันดิน งานตัดหญ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็ยังดีกว่าที่เราจะปล่อยทิ้งไว้ เป็นเศษเหล็กนะครับ จอดทิ้งร้าง ขายไปก็ได้ไม่เท่าไหร่ ครับ ก็ขอฝากเป็นข้อคิดสำหรับท่านที่มีรถไถเดินตามอยู่แล้วนะครับ มาแปลงเป็นรถไถนั่งขับ ก็เป็นการเพิ่มคุณค่าและเพิ่มคุณภาพให้กับสิ่งที่เรามีอยู่ อีกประการหนึ่งสำหรับ อุปกรณ์เครื่องมือที่นำมาใช้ในรถคันนี้ ผมมุ่งเน้นที่ ราคาประหยัด และราคาถูกนะครับ ถ้าจะเอาของแพงๆมาทำ ก็เกรงว่ามันจะไม่คุ้มค่า อย่างเช่นในเรื่องอุปกรณ์ ที่นำมายกผานหน้านี้ก็เป็นรอกสลิงมือโยก ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่ง ถ้าจะให้ดี นะครับ สะดวกสบายใช้ไฮดรอลิกนะครับ ลงทุนไป ทั้งยกผานหน้าผานหลังนี่ไม่เกิน สองหมื่น ก็สะดวกแน่นอน ครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วย จำนวนเงินที่ ค่อนข้างจะมาก ผมก็ทำไปคิดไป นะครับ สะดวกมั่งไม่สะดวกมั่งนะครับ เน้นการประหยัด และมันจะ ช่วยให้เรา ได้ฝึกคิด ฝึกทำนะครับ ดัดแปลง ผมก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ท่านใดเห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์จะลองทำดูก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าจะให้สะดวกก็ขอแนะนำ ใช้ไฮดรอลิกนะครับ หรือ ท่านที่ ยังไม่มีรถไถเดินตามนะครับ อยากจะมีรถไถเล็กมาใช้ก็ซื้อมือสองนำเข้าญี่ปุ่น ราคา หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นี่ก็ คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับ แต่สำหรับเกษตรกรที่ยัง เห็นคุณค่าของรถไถเดินตามที่เรามีอยู่นำมาดัดแปลง ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ทำไปคิดไป แก้ปัญหาไปนะครับ ในที่สุดก็ มันก็จะค่อนข้างสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ก็อยู่ในระหว่างช่วง พักนะครับ การเก็บเกี่ยวก็เสร็จเรียบร้อย อีกไม่นานประมาณปลายเดือนนะครับ ก็คงจะได้ลงมือ ตัดตอซังฟางข้าว เพื่อเตรียมไถ ทำนาปลังนะครับซึ่งทางคลองชลประทานเขาจะส่งน้ำมา ในต้นเดือนธันวาคมนี้ ก็คงจะได้ สนุกกับการไถนากันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากข้อคิดไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา ติดตาม ให้กำลังใจสวัสดีครับ